พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ธูปเทียนชาวลาดอกไม้เครื่องหอมนับปัจจโยโหตุสาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมคุณครูบาอาจารย์ ถือการไงเนี่ยก็ไม่เรียนโมโสกาแล้วจึงเพียงสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุอุกาสะกาสะข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยอันสิ่งสู่อยู่ในทิศกาเม อยู่ในกามพิภพอยู่ในรูปภพเทวดา อยู่แด ในรูปภพอยู่ในกามพิภพอยู่ในห้วยและเหวเขาในอากาศวิมาน อยู่ในห้วยและเหวเขารัตนมนเทียนแก้วทั้งปวงอยู่ในเมือง นครหลวงกว้างใหญ่อยู่บ้านนอกบอกเขตชนบทย่อมปรากฏอยู่ในป่าดงพงพี ทั่วทิศอยู่ในรั้วสวนและไรนาเทวดาอยู่แดนดินทินโรงสาร พระภูมิเจ้าที่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ย จงลงมาพร้อมกันอันอยู่ในน้ำและบนบกบ่ได้มือกันยักษ์คือยักษาคนทัน ตั้งอยู่ที่ใดก็ดีข้าพเจ้าขอนิมนต์มหานาค ผู้ปราดอาจสวดพระทิพย์พระมนต์ขอให้จงลงมาเป็นสิริมงคล แก่คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ย จงลงมาเป็นภาชนะทองรองรับเอาซึ่งน้ำนมราชสี อันรสเลิศคือพระบารมีพุทธัสสะวนกาโรอะยัมปทันตา ธัมมัสสะวนกาโรอะยัมปทันตา สังฆัสสะวนกาโร อะยัมปทันตา สาธุ